อันนี้เป็นงัวขุนบ่ครับคุณแม่
เป็นงัวอันนั้นนี่อิหยังก็ล่ะ ไอ้ต้นน้ำอยู่
อ๋อ เป็นแม่พันธุ์เนาะครับ
มันบ่ขาดอาหาร มันบ่มีหญ้า
อันนี้เป็นพันธุ์หยังครับนี่ ผมก็บ่ ชาโลเล่อย่างเดียวเลยเนาะ
ชาโลเล่อย่างเดียว
อ๋อ ว่าคุณแม่ชื่อหยังครับ ผมก็ลืมถามซะละ
หนิง
คุณแม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้ของฝากเนาะ
จ้า
ใช้เป็นอยู่บ่ครับ
ไอ้ยังเนี่ย
เอาไว้ฉีดหมู
อ๋อ บ่ คือดี
ครับ อันนี้เป็นสายต่อนะครับ
อ๋อ
แค่ซื้อเข็มมาใส่ก็ได้เลยนะครับ
จ้ะ
แกะแล้วก็จะมีหัวซุบ ซุบใส่นี่แหละครับ ขวดยาก็เสียบใส่นี่เนาะ
โอเค
โอเคครับ ป๊าด งัวคืองามแท้ เดี๋ยวชมงัวเพิ่นก่อนแป๊บหนึ่งครับ อันนี้เป็นงัวขุนบ่ครับคุณแม่
เป็นงัวอันนั้นนี่อิหยังก็ล่ะ ไอ้ต้นน้ำอยู่
อ๋อ เป็นแม่พันธุ์เนาะครับ
มันบ่ขาดอาหาร มันบ่มีหญ้า
อันนี้เป็นพันธุ์หยังครับนี่ ผมก็บ่ ชาโลเล่อย่างเดียวเลยเนาะ
ชาโลเล่อย่างเดียว
อ๋อ ว่าคุณแม่ชื่อหยังครับ ผมก็ลืมถามซะละ
หนิง
คุณแม่หนิงเนาะ
จ้า
ครับ โอ้ เลี้ยงขายเฉพาะลูกมันแม่นบ่ครับ หรือจั่งใดนี่ครับ
แม่นจะเลี้ยงเอาลูกมัน
โอ้ ครับ
เลี้ยงแต่ก็ยังบ่
ครับ
เลี้ยงลูก
เอ๊ะ มันเป็นขนคือนี่ มันเป็นจั่งใดครับ
เลือดสูง
อ๋อ เลือดสูง
แม่นจะเป็น
ครับ ป๊าด คืองามแต่งัวเพิ่น
เลี้ยงตัวนี้นะ ตัวก็ยัง
ป๊าด อันนี้มันก็กินดีดีเด้ครับ
แม่น
มันอันนี้นะครับ ครับ
กระแสไม่กินนำอยู่
อ๋อ
ที่งวดที่ว่ามีไอ้นั่นปนมาอีกอัน
เปลือกมัน
เปลือกมันเอามาให้มันกิน
ครับ แต่เปลือกมันก็กินดีดีครับ ครับ แม้แต่ถ้ามันเคยกินหัวอาหารเนาะ สมอาหารด้วยจักหน้อยนะครับ มันก็จะกินดีครับ แต่วัวน่ะ กินเปลือกมันจะดีกว่าไอ้นี่ครับ
จ้ะ
เพราะมันกินดี
จ้ะ
ครับ มันกินหมด
มันกิน
ครั้งหน้าถ้าจะเอามาเลี้ยงวัวด้วยก็บอกว่าเอามาเลี้ยงวัว ผมจะได้เอาเปลือกมันมาให้นำนะครับ มันจะกินดี เพราะผมสั่งมาอยู่ มันก็หายากยากครับช่วงนี้
บ่
ครับ มันขาดตลาด เขาบ่มาส่งให้ แพงครับช่วงนี้ ป๊าด งัวก็งาม บ่ได้ออกจากคอกเลยบ่ครับนี่
ออกอยู่ ออกไปพุ้น ที่กิ่งตะกี้แต่ก่อนน่ะปลูกหญ้า ปลูกหญ้า
โอ้ เอ้า ปลูกหญ้าตรงนี้บ่ครับ เอ๊ะ มันเป็นหยังคือบ่ได้ผล เฮ้ย มันคืองามอยู่ครับ
อยู่ บัดนี้เอาไปมาปลูกไอ้หญ้าหวานอิสราเอล บัดไปมามัน
อ๋อ ถ้าหญ้าหวานตรงนี้บ่ได้ครับ
เออ บัดนี้
ถ้าเป็นหญ้าน่ะเด้อครับ หญ้าพวกแพงโกลา หญ้าในนะครับ งาม แต่หญ้าในน่ะ ถ้าเกิดว่ามันอายุนานแล้วน่ะ มันจะแข็ง
ปล่อยงัว
ป๊าด ขี้งัวนี่ก็เนาะ หัวอาหารเนาะ ขายสอบเท่าไหร่อันนี้ครับ
50 บาท
สอบละ 50 บาท โอ้ ครับ โอ้ ได้ขายตลอดแล้วเนาะครับนี่เนาะ
จ้ะ แต่บ่ทันได้มีเวลากรอง
ครับ ถ้าเกิดว่ามีเวลากรอก บัดหารอบหน้ามา จะได้ซื้อกลับไปนะครับ เอาใส่หญ้าใส่หยังอะนะครับ
จ้ะ หญ้าไปยังไป
ครับ
ขี้งัวล้วนๆ
ครับ โอ้ งามงามงาม ครับ ป้า
ก็ส่วนมากก็ขัง
ครับหมูได้ใส่แม่อยู่ทางไหนครับหมู
หมูอยู่ข้างล่าง
โอ้ครับ
หมูพันธุ์เขาขอ
ครับ
ไอ้ของไอ้ น้องผู้เพิ่นสั่งอีกผู้หนึง
โอ้ครับเอาลงมานี่เลยบ่ครับนี่
นะจะเอาลงนี่เลย
เอาลงมาจากสอบค่ะนี่
30
โอ้30อ๋อโอเคครับเดี๋ยวผมเอาลงก่อนเนาะโอ้หมูงามอยู่แต่ละนี่
จ้ะ อะไรเนี่ยกินดีที่ยังอยู่
รู้
กินไข่ลองๆเนี่ย
โอ้ ครับโอ
กินจนว่าเกลี้ยงตับเลย
้ครับมันกิน
ได้จังมือบ่ฮะคุณได้จังมืออัน
อ้วนละลิอันนี้ ปกติขนหมูมันจะ
เออคนมันคือยาวๆคือนี่ครับ
นั่นไหมค่ะ
เออเนี่ยว่าขนยาวๆคือจังอันหมูอัน
จ้าจ้า
คือคล้ายกับหมูลั่งนะครับ
เออมันมีขนยาวๆมันต้องกินแต่ว่าขนยาวๆ
ค่ะ แต่มันก็อ้วนดิ
เอ๊
ตั้
แต่ออกมาเลยเด้
งแต่ออกเด้
บ่
เมียน
มันเป็นกระพันมันบ่ค่ะ
เอ๊
แต่ก่อนหั่น
มันเป็นแปลก
พ่อพันธุ์หมดตัวนั้น
บ่เมียทั้งสอง
บ่
มันคือหลังโค้งๆคือนะครับ
มันจอย
เออ
ฮะ
จอย
โอ้มันกินดี
มันออกลูกซุ่มนี่ล่ะ
มันกินดีเนาะ
จ้า
จนเกลี้ยงเลย
กินดีค่ะเกลี้ยงตับ
โอ้แม่พันธุ์มันโจ้ยเนาะ
มันตั้งใจ
เป็นพันธุ์มันเด๋แบบมันเป็นหมู
เอ๊ะมันคือขนยาว
ปกติมันสิขน
ก็เป็นลาดไปนี่แหละ
ตะกี้
ไอ้สุดแรกน่ะบ่มีผลเลยนอกจาก
ตะกี้แม่ ตะกี้มันมีขนรถชุดแรกน่ะมันมีขน
สุดแรกช่วง
เอ๊ะมันน่าจะเป็นแม่
ผสม
บ่มีผลเลยนี่สุดนี่ออกมานี่
พันธุ์ มันคลอดลูกครั้งที่เท่าไหร่แล้วนี่ครับนี่
ตามที่เขาบอกมาน่ะที่ซื้อแม่พันธุ์มาจากเขาเขาบอกว่า
ครั้งที่ห้าแล้วบ่
ครั้งที่สามแต่มันบ่น่าสิแม่นดอก
บ่บ่แม่นครั้งที่สามบ่แม่น
เออมันเบิ่งโตมันยานมันบ่ต่ำกว่าห้า
บ่ต่ำกว่าห้าแล้วนี่ครับบ่ใช่ละถ้าเกิดว่าสาม
เพิ่นว่าท้องสองเพิ่นว่า
โอ้บ่ใช่แล้วครับรุ่นนี้นะ
โอ้
คันรุ่นนี้คันนี้คัน
แม่น
โทเทแล้วค่ะซุ่มเนี่ย
ลาดยาวป่านนี้
รุ่นนี้นะบ่ต่ำกว่าห้าหกแล้วครับ
โทเทภาษา
แม่น
จังว่าเพิ่น
ผมรับประกันได้เลยบ่ต่ำกว่าหกเท่าที่ผมเลี้ยงหมูมาเนาะ
คิดว่า เออแม่นอยู่
บ่ต่ำกว่าหกแน่นอน
โอ้จังว่าถึงอยาก
มันบ่ยาวป่านนี้
แปดแล้วเพื่อนแปด
โคตรออกมันออก
เพราะว่ามัน
แปดเก้า
ประมาณนั้นแหละเพราะมัน
ค่ะจากประสบการณ์ที่หนูเห็นมานี่
หมูมันเฒ่าแล้วครับเบิ่งจากมันนี่เนาะมันเฒ่าแล้ว
เออแม่นเพิ่นว่าท้องสองพากันเว้าอยู่มันแม่นอยู่บ่ท้องสอง
อืม มันจน
อะไร
ยาวแบบอันนั้นแล้วหมูนี่ครับ มันจะเป็นทรงหมูผูแล้วนะครับเบิ่งหน้ามันก็เฒ่าแล้วนะ
แม่นเฮาเบิ่ง
อ๋อ
บ่เป็นนะเจ้า
นมมันก็อันนั้นเบิดแล้วนี่ มันบ่แม่นท้องแรกท้องสองเลย
ได้อยู่
อืม
แต่ว่ามันบ่มีลูกมันน้อย
ได้อีกจักสุดละปลดโลดครับถ้ามันมีนะ
แม่นจ้ะเพราะว่าสิปลด
อีกสุดหนึงปลดเลย
มีลาย
เลย
ลูกของแม่นี่บ่ครับตัวน่ะ
ก็เลยเสียไปจงแม่
จ้า
โอ้ยสำพอเลย
พันธุ์ตัวนั้นไว้อยู่หั่น
มาลูกแม่มันเฒ่าแล้วครับ
แม่น
มันละเป็นแนวนี้แม่
แม่มันเฒ่าแล้วเออลูกมันก็เลยบ่อันนั้นแล้วนี่
แม่นลูกมันเฒ่าแล้วแม่นมันเป็นแนวนี้
ครับ ครับ อืมเพราะหลังมันก็อันนั้นเบิดแล้วนะครับ หลายปานใดครับแม่พันธุ์นี่
โอ้ยตอนซื้อมาตอนนั้นมัน
ตอนนั้นช่วงที่ว่าหมูกำลังโลละร้อยแหม
โลละร้อย
ครับ
หมูลูกแม่พันธุ์ 25,000บัดนี้
บ่แม่น
25,000
ป๊า
ท้องพร้อมข้อยก็เลยขายได้บัดนี้
ด อืม
พอขายได้พอขายเอาเบิ่ง
เอาบ่เป็นหยังครับ คิดซะว่าเอาอัน
อืม
เอาลูกมันเนาะ
เอา
เอาลูกมันเนาะ
มือใหม่หาประสบการณ์
ครับหาประสบการณ์
เขาก็เลย
ครับครับ
ย่อมเสียเปรียบเขาเนี่ย
อืมครับครับ
บ่รู้จักว่าซื้อแบบใดจังได
ครับ มันเออความจริงมันต้องได้ปลดแล้ว เพราะว่ามันเฒ่าแฮงแล้วนะครับ
อืม แม่นอันนี้เขาว่าลูกดีท้องที่สามอันนี้
ท้องสามซีแมนครับซีแมนแม่นแม่นซีแมนอยู่ครับ
แม่นแม่น อืม
เพียงแต่อาหารมันบ่ถึงมันละขนยาวซื่อๆ
เออมันเพิ่งอายุออกลูกเดือนกับ4มื้อหัวกะยานมออกมา
ป้าด
ก็สิแรกว่าสิเอา
อัน ครั้งหน้าผมก็อยากแนะนำว่า
เดือน
ถ้าเกิดว่าแม่ที่หนึ่งนะให้หย่านมประมาณ 18 ถึง 20 วันหย่านมเลย แต่ว่าแม่สองแม่สามนะ21
อืม
ถึง 25 วัน อย่าเกินนั้น เพราะแม่มันจะโทรมแล้วก็
อืม
มันจะเป็นสัตว์ไวครับ
ก็ อืม
ถ้าเกิดว่าเขา
ก็สิให้ยานั่นติ
อืม
ที่แรกสิขายลูกให้เขา
ครับครับ
ก็เลยบ่ทันได้เตรียมคอกก็บ่ว่างค่ะ
ครับ
ก็เลยแม่มันก็ในใจก็คิดว่ายังสิบ่ผสมอีก
ครับอืม
เพราะว่า สิอวยไปหาหมูป่า
ครับ
หมูป่าที่ว่าอยู่บ้านนั่นแหละ
อืม ครับ
เพราะว่ามันเที่ยวไก่พูนบ้าน
เอ้าไซหมูป่าบัดนี้ครับ
หมูอยู่บ้านเด้
โอ้ผมนึกว่ามันอยู่นี่
ก็ที่อยู่บ้านที่เราที่เพิ่นไป
ที่
อ๋อเอาโอเคไปเบิ่งอยู่บ้านซะนะครับบัดนี้เนาะ
คนนี้
เอออันนี้หมูอัน
โอ้ครับ
หมูลงสีเขา ตรงนี้ของสีเป็นสนามอยู่อันนี้
โอ้นี่มันคือยังไงอยู่
ออกบ่ได้ทอดได้10 กว่ามื้อ
โอ้ ครับ ได้จักโตนี่สองสี่หกเจ็ดเจ็ดโตบ่ครับ
ได้ บ่ได้10ตัวอยู่
โอ้10โตอยู่เนาะ
จ้ะ
คือลูกหลายอยู่ตัวนี้
นี่เนาะ
โอ้ มันก็อ้วนอยู่นะนี่ครับ
จ้ะ
เอาอย่างเลี้ยงมาจากอันนี้
อันนี้อัน ที่ได้เรียกให้หัวหารผสมห้ำอยู่แต่ว่าตอนแรกก็ ห้ำกับข้าวต้ม
อ๋อ คือว่าเอามันมาให้มันกินนะครับ
ไหนก็ยังเพิ่งสั่งมาจะว่าท่านเอามายังจะ
มัน อ๋อ อ๋อคนละเจ้ากันบ่นะครับ
โอ้อันเจ้าเดียวกันแล้วแต่ว่ามื้อนี้สิไปเกลือที่สิเอามายังคิดประกอบฝากมาเด้
บ่อันที่ผมมาส่งรอบก่อนนะแหม
คนละเจ้าอันของน้องสาว
โอ้บ่ได้กินน้ำกัน
บ่ได้กินด้วยกัน
โอ้
เพราะว่าไอ้แกสั่งมาก่อนมาให้หมูพันธุ์เจ้าของเลยว่าเออแกสั่งมาก่อน
ครับ เออเพิ่นมาให้หมูอันนั้นบ่ครับหมูอันนั้นเพิ่นอยู่ไส
ไก่นั่นที่เบิ่งคอกแรกนี่แหละหมูเพิ่นนั่นน่ะ
อ๋อเป็นหมูเพิ่นแต่ของแม่อยู่นี่เนาะหมูเนาะ
แม่นแม่นแต่ว่าคอกที่สองน่ะของแม่อยู่คอกที่สองที่เบิ่งรอบสองน่ะบ่สีขาว
โอ้
อืมรอบข้างหลังอะนะข้างหลังของเพื่อนน่ะ
โอ้ข้างหลังน่ะเนาะ
แม่นของแม่
อ๋อครับครับ
อืม
โอ้ เข้าใจแล้วเลี้ยงนำกัน
เออบาดนี้อันเพิ่นอยู่คอกหนึงอันนั้น บาดนี้อัน หมูอันนั้นมันเป็นของเพิ่นอันนี้เป็นของแม่สั่งมาทีหลัง
ครับ ครับ
ก็เลยบ่ทันได้มาให้กินก็เลยจะว่าสิเอามาให้แบ่งให้กินอยู่ทันได้เอามา
ครับจักตัวอันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวเนาะ
อันนั้นได้บ่หั่น
แปด
มันแปดตัวทั้งหมด
แปดนะแปด
ได้อยู่แปด
เออมีแปดตัว
อันนั้นเป็นหยังอันตัวผู้หรือตัวแม่บ่เห็น
ไอ้ตัวผู้ ตัวผู้อีแม่มีสองมีสามตัว
ตัวผู้บ่ โอ้ครับ
แล้วก็มีอยู่อันบ้านญาติอยู่ประมาณห้าตัว
แบบนี้บ่ซ้ำนี่บ่ครับ
แม่น ก็ในกว่านี้พุ่นแหละ
โอ้
อันปลาผสมอันเนื้อซ่านอันนั้น
ตัวนี้ ครับโอ้เมยบ่ได้ครับ
ฮะ
เมยบ่ได้เอาครับ ถ้ามันหูตั้งหูตกบ่ครับ
บ่
เมยหูตกกันแล้ว
หูโตโอ้ยหูตั้งหูตั้ง
มันคือสิหูตั้งเนาะ
มันผสมอันปลาแหม
ครับแสดงมันออก ไปป่าลายเนาะ
ว่ามันหูตั้งเลย
ถ้าหูตกน่ะบ่ได้เอาเลยครับ
บ่อันนั้นน่ามันตั้ง
ครับ
เอาไปก็ขายไม่ได้เนาะ
นั่นแหละ
มันขายยากครับ
เขาไม่ซื้อค่ะ
อืม
มันเป็นมันครับ เมยซาน
มันน่าจะตั้งหรือว่ามันตั้งนั่นแหละมันไปฟังเบิ่ง
นี่ถ้าอันนี้มันตั้งเบิดนี่
ถ้าหูตั้งนี่ได้อยู่ครับ
ตั้งเบิดนี่จ้ะ
อันนี้บัดนี้ปรับสายพันธุ์บัดนี้ถ้าเกิดว่ามันออกมาสีขาวเอาบ่มันเป็นปลาผสมอันนั้น
เผือกบ่ครับ
นี่
โอ้
แต่ว่าบ่แม่นอันนี้แม่มันถ้าเกิดลูกมันออกมามันสีขาวนะ
โห
แต่เขาก็แต่ตอน
โหหมูขาว
มันเป็นปลาผสมมันเป็นหมูไอ้สายพัฒนาแต่ว่าตอนนี้เอาปลาผสม
โอ้ย
ถ้าเกิดมันออกมาสีขาวจะสีขาวโปนดำก็ยังไปเสร็จแล้วเพราะว่าเขาปลาผสม
การเดี๋ยวถ้าเบิ่งลูกมันอีกทีนึงครับถ้าเกิดว่ามันหูตั้งนะเอาอยู่แต่ถ้ามันหูตก
จ้ะ อ๋อ
ก็ยาก
จ้ะ อ๋อ
ต้องขายตลาดทั่วไป
เพราะว่ามันน่าจะตั้งแล้วเพราะว่ามันเป็น
ครับ แต่ถ้ามันออกแม่ลายกัน
หมูอะเอียงก่อนเนาะเออมันเป็นหมูอ่อนหมูจี้นะแต่ว่าซื่อซะหมูจี้มาผสมอะนะหมูดำมาผสมมัน
โอ้ครับ ครับครับ ครับครับครับ
เพราะตัวนี้มันก็ดำผสม อืมมันเป็นปลา
ก็สร้างหมูใหญ่พร้อมกันซะเนาะ
เอ๊ยยังว่า <laughs> ยังป้องกัน มันออกคนละชุดตัวนี้ป้อง ในซิปเมื่อช่วงนี้มันยังดอก เดี๋ยวต่อไปได้สั่งมันมามันก็เกิดสมจังหวะกับพอดี
เนาะ
เออก็เออ
ใหญ่พอดีนี่
จะได้เหมาเทื่อเดียวแล้วเนาะแม่เนาะ
ก็สิว่าใหญ่พอดีเออโอเคเลยแหละ
แม่จะขายตัวจังไดนี่ครับ
ฮะเอากันผู้ซื้อผู้ละผู้ซื้อจังไดซื้อได้
อัน
ชั่งเป็นโลไหมคะ
ก็ไปรู้เรื่องที่เอาเป็นเหมาลงก็ได้ครับ
เออเหมาเลยก็ได้
เพราะว่าบางตัวมันก็น้อยอะเนาะมันก็
เออเหมาเลยเหมาเลยบ่ยากบ่ยาก